สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮ่าฮ่าฮ่า ไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีค่ะพากับช่องเมญ่ากับพ่อจ๋านะคะพอเมญ่า มาถึง เมญ่ามาถึง คอนนายกแล้วนะคะ ไม่รู้ใจเดินถึงยังนะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาร้องเพลงให้แม่จ๋าฟังนะคะเดี๋ยวเดินกันเลย เฮ้ยพ่อจ๋าให้เมียร้องเพลงอะไร
เอาทรงอย่างแบดอ่ะ
โอเคได้ สั่งยังแบดแซดยังใบ เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย สั่งยังแบด แซดยังบอยปล่อยเธอไม่ก็มันนึงกูดบอยเธอมันนมแบด บอย แบด บอยสั่งยังแบด
โอ้ย
แซดยังบอย
พอแล้ว
ปล่อยเธอไม่ก็มันนึงกูดบอย
เออมันนึงคืด
เออ
มันนึงคืดได้
พอแล้ว ไม่ไหวกำลังรำคาญแล้ว มานั่งกลืดบ่อยไม่รู้
มันนึงคืด
ภาษาอังกฤษเขาเพี้ยนหมดอ่ะ
เออ จะถึงบ้านเราแล้ว
ไม่รู้จะเดินถึงยัง
เออ นี่มีคนขับรถให้เธอเลยสบายไหม สบายปะ
สบายมากสบายกว่าคนขับรถ
โอ้ยนี่เขามีกางเต็นท์กันด้วยนะ
แต่ถ้ามันมากางเต็นท์แล้วจากครั้งเดียวเด็กไม่เคย
นี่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  นี่
เป็นกำลังใจให้ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ